กราบสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ และทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ วันนี้ช่องจริงใจ Channel จะมานำเสนอแอปหาเงินออนไลน์ หาเงินฟรีนะครับ ไม่ต้องเสียค่าสมัครสักบาท ชื่อแอป Wesing นะครับ เป็นแอปร้องเพลงคาราโอเกะได้เงินและก็ได้ร้องเพลงด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทำนะครับ ภารกิจในการร้องเพลง แต่วันนี้ผมจะมาสอนขั้นตอนการสมัครและวิธีเล่นนะครับ ไปกันเลยนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลา ครับเมื่อผมเปิดแอปขึ้นมานะครับ ก็จะเข้ามาที่หน้านี้เลยเป็นหน้าแรก ผมขอเรียกเป็นหน้าแรกแล้วกัน เพราะว่าจะเข้ามานี่เด้งมาหน้านี้เลยนะครับ รูปไม้สีแดงนะครับ ผมก็จะไปที่ศูนย์ภารกิจนะครับ ไปศูนย์ภารกิจก็ต้องคลิกตรงนี้นะครับ มุมขวาบนสุดนะครับ รูป S เป็นรูปเหรียญเงินนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะคลิกเข้าไป จะเข้าไปดูว่าคืออะไรศูนย์ภารกิจนี้ก็คือเป็น เมนูเงิน มันจะมีเงินสดของผมนะครับ แล้วก็เหรียญ K 500 เหรียญ ตั้งแต่ผมเล่นมาผมก็กรอกรหัสของใครก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ร้องเพลงไปแล้วนะครับ หลายเพลง ของใครก็ไม่รู้ก็ได้มาเท่านี้ ผมก็ยังไม่ได้ถอนนะครับสำหรับเรื่องนี้ แต่ผมมั่นใจแอปนี้นะครับ คนโหลดคนเล่นเป็นล้านนะครับ มีกิจกรรมร้องเพลงให้ทำทุกวันนะครับ เชิญเพื่อนสามารถรับได้35 บาทนี่ครับ เชิญเพื่อนนี่ครับ ใครถอนบ้างมันก็จะไหลตรงนี้นะครับ ผมจะไปเลยนะครับ รหัสเชิญเพื่อนของผมก็อยู่ตรงนี้ นะครับ วิธีการสมัครก็คือ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับ ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ลิงก์การสมัครก็คือตรงนี้ของผม ผมจะเอาลิงก์ตรงนี้ไป โดยการ Copy ตรงนี้ นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ โอเคแล้วครับ เมื่อทุกท่านคลิกลิงก์เข้าไปแล้ว มันก็จะไปที่หน้า อีกหน้าหนึ่งนะครับ ไปกันเลย เอาละครับ เมื่อทุกท่านกดที่ลิงก์ของผมนะครับ ใต้คลิปนี้นะครับ จะเด้งมาหน้านี้นะครับ เป็นลิงก์ของผมเองนะครับ ลิงก์แต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็จะเข้ามาก็จะเห็นหน้าตาโปรไฟล์ผมจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก่อนอื่นขั้นตอนแรกก็คือให้ทุกท่านกด Copy Code ตรงนี้ Copy ทำไม นะครับ มันเป็นโค้ดของผมนะครับ โค้ดของผมที่แนะนำทุกท่านให้สมัครนะครับ ผมจะพาทำกิจกรรมในแอปนะครับ ถ้าทุกท่านกด Copy Code ตรงนี้ ผมก็จะรู้ว่าใครสมัครบ้างนะครับ จะได้พาทำกิจกรรมลงชื่อเข้าใช้ร้องเพลงยังไง ต้องร้องเพลงให้ได้ขั้นต่ำคะแนน B อะไรอย่างนี้ครับ ตามที่แอปเขากำหนดนะครับ เราก็จะได้เงินมานะครับ ขั้นตอนแรกขั้นตอนที่ 1 ก็กดตรงนี้ก่อน Copy ก่อนตรงนี้นะครับ 2ให้คลิกดาวน์โหลดนะครับ คลิกดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ คลิกดาวน์โหลดปุ๊บมันก็จะเด้งไปที่ ใน Play Store นะครับ Android ก็ Play Store หรือว่า iOS นะครับ ก็ตามที่ ท่านใช้เครื่องโทรศัพท์อันไหนอยู่นะครับ ไปเลยแล้วกันนะครับ ครับเมื่อทุกท่านคลิกที่ลิงก์แล้วมันจะมาหน้านี้นะครับ ใน Play Store นะครับ ก็คลิกติดตั้งเลยนะครับคลิกติดตั้งไปเลย นะครับ ต่อเลยนะครับคลิกติดตั้งเสร็จ ก็จะไปอีกหน้าหนึ่งนะครับ ครับเมื่อคลิกติดตั้งเสร็จก็จะเด้งขึ้นมาหน้านี้นะครับ ก็กดยอมรับไปนะครับ เหมือนเราติดตั้งแอปทั่วไปนั่นแหละครับ ต่อครับ ไปเร็วเลยครับ โอเคนะครับ เมื่อเราติดตั้งเสร็จปุ๊บทำการเปิดแอปขึ้นมา แอปเขาก็จะให้สมัครผ่านมือถือ Facebook แล้วก็มีเพิ่มเติมเราก็คลิกตรงเพิ่มเติมนะครับ ถ้าเราไม่สมัครผ่านมือถือและ Facebook นะครับ ผมจะต่อเลยเมื่อคลิกเพิ่มเติมมา โอเคครับ เมื่อคลิกเพิ่มเติมแล้วก็จะมีผ่านทาง Twitter แล้วก็ Google นะครับ ส่วนผมเคยสมัครผ่าน Google ไปครับ มันง่ายสำหรับผมดีนะครับ ผมมีอีเมลในเครื่องนี้อยู่แล้ว มันก็ลิงก์ไปเลย Facebook ก็ง่ายนะครับก็ มันก็ง่ายหมดนั่นแหละครับ แล้วแต่ถนัดนะครับ ถ้าสมัครเข้ามาแล้วมันก็จะไปอีกหน้าหนึ่งไปเลยนะครับ บ๊ายบาย ครับเมื่อเราคลิก สมัครแล้วอะไรกรอกข้อมูลเรียบร้อย ไม่ต้องกรอกข้อมูลอะไรหรอกครับ มันมีข้อมูลอยู่แล้ว ถ้าสมัครผ่านเมลเรา เขาก็จะให้กดยอมรับนะครับ อนุญาตหรือเปล่า ก็กดอนุญาตนะครับ ไม่ปฏิเสธนะครับ กดอนุญาตไป นะครับ ไปต่อครับ นะครับ ต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดแอป Wesing นะครับ พอกดอนุญาตปุ๊บ มันก็จะเด้งขึ้นมาในโปรแกรม Wesing เดี๋ยวผมปิดไปก่อนรอบหนึ่งก่อน ต้องเปิดรันใหม่นะครับ ก็จะเป็นรูปอย่างนี้ครับ แล้วก็จะมี กิจกรรมให้ร่วมรับดอกไม้500ดอกอะไรเงี้ย เราก็กดผ่านไปตรงนี้ ไปผ่านให้เองนะครับ อัตโนมัติ กดผ่านด้านล่างก็ได้ ถ้าไม่กดเขาก็จะไปให้เอง พอเด้งขึ้นมาก็จะเป็น เข้ามาหน้ารูปไม้สีแดงนะครับ ตรงนี้ รูปไม้สีแดงก่อนเลย ก่อนเพื่อนเลย ก็คือจะร้องเพลงอย่างเดียวเลย นะครับ แล้วทุกท่านก็คลิกเข้ามาตรงนี้นะครับ ตรง S นี่ครับ เหรียญสีเหลืองอยู่ในกล่องสีแดงนี่ครับ คลิก กดเข้าไปเลย มันจะไปที่ศูนย์ภารกิจครับ นี่แหละครับ เข้ามาที่ศูนย์ภารกิจของทุกท่านหน้าตาแอปทุกท่านเปิดมาก็จะเป็นอย่างเหมือนผมนี่แหละครับ แล้วเข้ามาศูนย์ภารกิจ ของทุกท่านอาจจะยังไม่มีตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ ต้องกรอกโค้ดก่อนถึงจะได้ตรงนี้มานะครับสองที่นี้ที่เราจะถอนได้ แอปนี้ผมบอกตรงเลยยังไม่เคยถอนนะครับ แต่ผมมั่นใจในตัวแอปมากนะครับ เพราะมีคนใช้เป็นหลักล้านเลยนะครับ และเขาก็ถอนเงินกันมาหลายท่านด้วย ก็นี่ครับตามนี้นะครับ ต่างคนต่างถอนนะครับเมื่อทุกท่านเข้ามาแล้ว ก็จะมีตรงที่ใส่รหัสเชิญตรงข้างล่างนะครับ แต่ของผมมันจะไม่มีนะครับโบเบเลยไม่มีการใส่รหัสเชิญอะไรทั้งสิ้น เพราะว่าผมใส่ของคนอื่นไปแล้วนะครับ แต่ของทุกท่านที่สมัครมาใหม่มันจะมีนะครับ ไปต่อกันเลยนะครับ ผมจะให้ดูผมเซฟเป็นภาพไว้แล้ว โอเคครับนี่ผมเซฟภาพไว้นะครับถ้าเลื่อนลงมาที่ผมไม่มีเมื่อกี้เนี่ยแต่ของทุกท่านจะมีนะครับ ถ้ายังไม่กรอกนะครับ ก็ให้ทุกท่านทำการคลิกกรอกตรงนี้นะครับ แล้วมันจะเด้งไปอีกหน้าหนึ่งไปกันเลย ครับเมื่อคลิกกรอกเสร็จปุ๊บเด้งมาหน้านี้ครับ อยู่ที่หน้าศูนย์ภารกิจแต่จะมี pop-up เด้งขึ้นมานะครับ pop-up นะครับเด้งขึ้นมาให้เราใส่รหัสตรงนี้นะครับ6ตัวก็คือรหัสของผมนั่นแหละครับ ตัวนี้ D36JQS ก็คือรหัสที่ทุกท่านได้ Copy ตั้งแต่แรกที่ผมบอกนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ถ้าไม่ใส่มันจะหมดอายุภายใน24 ชั่วโมงนะครับ ก็ 1 วันนะครับ มันจะไม่มีช่องนี้ให้กรอกอีกแล้ว ทุกท่านก็จะไม่ได้รับตังค์ตรงนี้ไป ไม่ได้รับสิทธิ์ตรงนี้ไปนะครับ ใส่เข้ามาเลย เมื่อทุกท่านใส่เข้ามา ผมจะได้รับตังค์นะครับ ผมจะได้รับเงินนะครับแต่ผมจะไม่รับคนเดียวหรอกครับ ผมได้รับแล้วผมก็พาทุกท่านทำกิจกรรมอย่างอื่นนะครับ เงินทุกบาทผมจะเอามาโชว์ให้ทุกท่านดูเลยนะครับ ว่าผมได้เท่าไหร่ ไปกันเลยครับในตัวแอป ผมจะแนะนำในตัวแอปเข้ามาในตัวแอปแล้วนะครับ เมื่อทุกท่านใส่เงินผมก็จะโผล่ตรงนี้ขึ้นมานะครับ เงินผมก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ จะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นั้น ผมก็ไม่แน่ใจน่าจะคนหนึ่งต่อ 1.99 ดอลลาร์สหรัฐอะไรประมาณนี้แหละครับครับ ใส่เข้ามาเลยครับ ใส่เข้ามาไม่ต้องห่วง ใส่รหัสโค้ดผมเข้ามาเลย ผมจะพาทำกิจกรรมนะครับ เราจะไปเป็นทีมด้วยกันนะครับพอใส่เข้ามาปุ๊บนะครับ ผมก็จะได้นะครับ ได้ยังไง ผมก็ลองเข้ามาดูตรงนี้นะครับเดี๋ยวนะครับ กดและรางวัลการตอบแทนนี่นะครับ ผมจะคลิกเข้ามาดูตรงนี้ มันจะได้อย่างที่เขาบอกหรือเปล่านะครับ เชิญเพื่อน 6 วันต่อเนื่องนี่ครับ ผมมาสนใจตรงนี้ครับ ตั้งแต่ร้องเพลงมาผมก็ไม่ค่อยได้กดเข้ามานี่แหละครับ เป็นวันนี้ไอ้เมื่อวานครับ ผมกดเข้ามาดูโอ้มันน่าสนใจดีนะเราก็ได้เงินเพื่อนก็ได้เงินนะครับ จะได้เงินยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับใครสงสัยติดต่อ inbox มา ใครที่สมัครผมติดต่อ inbox มาเลยนะครับ ผมจะให้รายละเอียดการติดต่อไปข้างล่างทั้งหมดนะครับ ติดต่อผมมานะครับ ใครที่สมัครนะครับ ผมจะได้รู้แล้วก็จะได้พาทำภารกิจแต่ละวันนะครับ ถ้าสมัครมากกว่า 10W อะไรเงี้ย ได้รับค่าตอบแทนกว่า 160 USA USD นะครับเหรียญสหรัฐก็1 3 1เป็น3 3,000 กว่า6 38 4,000 กว่า 5,000 นะครับ ครับ ผมไม่ได้คนเดียวหรอกครับทำงานเป็นทีมเราทำงานเป็นทีมกันครับ inbox มาได้เลยนะครับใส่รหัสขอให้ใส่รหัสเชิญเข้าไปนะครับไม่งั้นท่านจะเสียสิทธิ์ตรงนี้ จะไม่ใส่ก็ได้ผมก็ไม่ได้บังคับนะครับแต่ถ้าใส่ของผมมาผมก็จะ ตอบแทนคืนด้วยการ พาทำภารกิจโน่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็อีก หลายอย่างนะครับที่เราจะได้พูดคุยกันนะครับในทีมเดียวกันของเรา นะครับ แต่ผมอยากรู้ว่ามันจะได้จริงไหมตรงนี้นะครับถ้าได้จริงนะครับก็ตามนั้นครับ ตามชื่อช่องนะครับจริงใจ Channel นะครับจริงใจต่อกันนะครับไม่ทิ้งกัน นะครับ สำหรับการสมัครแอปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับไม่เยอะเมนูอื่นผมจะยังไม่แนะนำแล้วกัน ก็จะมีการจัดปาร์ตี้อาจจะมีเมนูเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ก็คือเมนูเพชรนะครับใครที่ร้องเพลงเข้าขั้น ที่ทาง support แอดมินของแอปเขานั้นเขาก็ น่าจะมีทุกคนนะครับเมนูนี้ ผมก็ไม่แน่ใจว่าใครสมัครใหม่มีไหมนะครับ ผมก็ทำการแจ้งขอเพชรไปแล้วเมื่อวานนะครับแจ้งขอเพชรไปเมื่อวาน นะครับแจ้งขอเพชรไปผ่านทางอีเมลเขาตามนี้นะครับ ดูซิว่ามันจะได้ไหมนะครับจะมาแลกเป็นเงินได้ไหมอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวผม back กลับไปนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อความแจ้งเตือนธรรมดาผมจะไปเร็วแล้วนะครับ ไม่ได้มาตรงนี้ นะครับผมก็ร้องเพลงไว้นะครับนี่นะครับ ผู้ติดตามผมก็ตามนี้นะครับถ้าทุกท่านเข้ามาร้องเพลงก็จะมีผู้ติดตามอย่างนี้นะครับ ผมก็ติดตามใครไปบ้างโปรไฟล์ผมนะครับชื่อนะครับมีเรียบร้อย ตรงนี้ก็จะเป็นอะไร บัญชี K-Coin เรามีกี่บาทกี่สตางค์ก็ไม่มีสักบาทนะครับ K-Coin ของผม มันจะเป็นบัญชีตรงนั้นมากกว่าตรง ไม่ใช่ K-Coin สิ ชื่อมันเป็นเดี๋ยวไปศูนย์ภารกิจนะครับ เนี่ยครับตรงนี้ครับมันเป็นอะไรไม่รู้ครับ <laughs> แต่ว่ามันได้ 1,000 แล้วมันจะแลกได้เนี่ยครับผมจะคลิกให้ดูนะครับ คลิกตรงแรกเนี่ยต้องมี 1,000 เพื่อแลกเงินเนี่ยครับ ดูใหม่นะครับต้องมี 1,000 เพื่อแลกเงินโอเคครับ ครับสำหรับแอปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมจะไม่พูดยาวนะครับมันเสียเวลาทุกท่าน นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่สมัครผ่านลิงก์แล้วก็ใส่รหัสเชิญของผมด้วยนะครับขอกราบขอบพระคุณมากๆนะครับ แล้วก็ ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้ามีปัญหาก็สอบถามเข้ามานะครับสำหรับแอปนี้หรือว่าทุกแอปวิดีโอของผมที่ทำไปนะครับก็กดย้อนดูกันได้นะครับ ถ้าทุกท่านอยากทำมีเงินค่าขนมอะไรทำเล่นไปนะครับเราไม่ได้มาทำจริงจังทั้งวันอะไรอย่างนั้นนะครับมันเหนื่อยนะครับ ว่างเราก็ทำนะครับขอให้วันหนึ่งเราก็ได้เข้ามาดูกดลงชื่อเข้าใช้อะไรเงี้ย ลงชื่อเข้าใช้ คูปองเงินสด อันนี้ดอกไม้ เราต้องมาคลิกลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ทุกวันนะครับ ภารกิจก็จะมีบอกอยู่นะครับ ให้ทุกท่านมาอ่านดูทำอะไรบ้างทำอะไรบ้างนะครับ ผมก็จะพาทำผมก็จะเตือนทุกท่านนะครับ ถ้าสมัครผ่านลิงก์ผมมาแล้วก็เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วนะครับ ติดตามกันอยู่แล้ว ถ้าทุกท่านติดตามมาผมก็จะติดตาม ผมจะดูไว้ว่าใครบ้างนะครับ ที่สมัครผ่านมานะครับ ตามชื่อช่องนะครับ จริงใจ Channel ช่องนี้มีแต่ความจริงใจให้กัน คุณให้มาผมให้ตอบนะครับ จริงใจต่อกันเป็นสิ่งที่ดีนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอรีวิวแอปหาเงินฟรีออนไลน์อีกแอปหนึ่งที่แนะนำนะครับ Wesing ร้องเพลงคาราโอเกะนะครับ สำหรับ การ แนะนำของผมบางทีอาจจะติดจะขัดไปบ้าง ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับทุกท่านมาณที่นี้ด้วยอาจจะพูดติดติดขัดขัดๆนะครับ ยังใหม่อยู่นะครับ ขออภัยด้วยครับ และขอคำแนะนำติชมด้วยนะครับใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับ จะเป็นการดีมากๆ และขอบพระคุณมากๆนะครับ จะได้มีแรงผลักดันให้ผมพัฒนาต่อไปนะครับ ผมสัญญานะครับว่าผมจะพัฒนาทำคลิปให้ดีนะครับ ผมอยากทำตรงจุดนี้มากผมจะทำให้ดี และให้เสมอภาคกันนะครับ ตามชื่อช่องผมจริงใจ Channel นะครับกราบขอพระคุณนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่มาติดตามนะครับ รับชม ทุกท่านที่สมัครติดตามผมนะครับ มีความเมตตาเป็นอย่างมากที่สมัครติดตามผม ผมขอกราบขอบพระคุณนะครับ และทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้ ไม่พลาดคลิปที่ผมทำนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ผมจะทิ้งการช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ